ทุกจังหวะหัวใจคือชีวิตของคุณ อย่าพลาดการดูแลหัวใจทุกวินาทีนะครับ วันที่ 29 กันยายนของทุกปีนะครับคือวันหัวใจโลก เพื่อทำให้เราตระหนักว่าโรคหัวใจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลกนะครับปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอายุเพศและประวัติครอบครัวนะครับรวมไปถึงโรคประจำตัวความดันสูงเบาหวานไขมันสูงภาวะอ้วนการสูบบุหรี่และดื่มสุราด้วยนะครับการป้องกันโรคหัวใจทำได้ง่ายๆด้วยหลัก 4 อ 2 ส 1 นนะครับ 4 อ ก็คืออาหารดีออกกำลังกายอารมณ์ดีอากาศสะอาดครับ2 ส คือไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มสุราอันนี้สำคัญมากๆนะครับ1 น คือนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับวัยทำงานนะครับควรตรวจสุขภาพหัวใจรวมไปถึงตรวจความดันแล้วก็เบาหวานนะครับซึ่งสามารถตรวจได้ฟรีตามสิทธิประกันสุขภาพของตัวเองนะครับหากมีอาการผิดปกตินะครับเช่นเจ็บแน่นหน้าอกโทร 1669 ทันทีนะครับหรือหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 นะครับอย่าพลาดทุกจังหวะหัวใจเพราะทุกจังหวะคือชีวิตครับ